เดี๋ยวซ้ายเลยทันที ไม่ติดเลย ไม่มีนะเลาะไปเรื่อยนะ หายไปหรือเปล่า
ป่าขวาเนี่ย
มันมองง่าย สอง แล้วมันครอบ ขับเลย <laughs> มันรู้ไปซิ <laughs> ดื้อดีนัก เปียะ โอ้โห จะเหลืออะไรล่ะมายลาบ เสียงเพราะเหลือเกิน ต่อ ถามว่าจะได้ไหมหลุดสิครับโอ้โหใหญ่เลย นู่นไปอยู่กลางฝูงปลาเห็นปะ เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว มาแล้ว โอ้ คือ โอ้ โอ้ แรงจัดเลย ไงลูก อีกยกไหม ต้องเข้าอีกแล้ว โอ้โห ขัดหนึ่งหลุดหนึ่ง เช้า จิบอยู่ข้างกอครับ โอ้โห กี่โลเนี่ย6 โลได้ไหม สำเร็จครับจัมแมน 5.0 นะครับ กว่าจะได้ตัวนะครับ ปลาช่วงนี้มันกัดโคตรยากเลย นะเขื่อนศรีนครินทร์ตัวนี้อยู่โซนน้ำเอ่อนะครับ ก็อยู่นี่อยู่อะไรวะไกลเกียงเหรอ
ใกล้เคียงครับ
ไกลเกียงนะครับตัวนี้เราก็มาที่นี่ครั้งแรกนะครับพยายามจะไล่ตีปลาจิบมั่งมันไม่ค่อยกัดนะปลาจิบอะ เต็มที่ก็ตามนะครับ อันนี้ปลาค่อนสีก็น่าจะ สีเปลี่ยนหน่อยนะตัวนี้ สีมันสีดุอ่ะตัวเนี้ยนะ โอ้โห 5-6 โลนี่ได้อยู่ครับ เต็มเลย ชัมแมน ใหญ่เลยนะ สำเร็จนะครับเจอใหญ่มาหลายตัวนะครับไม่ได้ตัว ตัวนี้มันใหญ่มาก ตัวนี้สีฟ้าครับ ก็สาย P3 นะครับแล้วก็ช็อค50 ปอนด์ นะครับเมื่อเช้าระเบิดไปตวงแล้วมันเข้าป่าจริงๆเลยตอนนั้น ส่วนกับป่าตังเปี้ยเลยนะ โอ้โหถึงแล้ว โอเค